ซึ่งคนตกงานมากขึ้นกว่าเดิม จากเคยตกงาน สองสาม แสนคน ตกงานเป็น เจ็ดแปดแสนคนเท่าตัว สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหาคือต้องหางานมารองรับให้ได้หนึ่งล้านตำแหน่ง นี่คือโจทย์ที่ต้องทำ น้องๆนักศึกษาจบใหม่ ซึ่งทุกคนกังวลเหมือนท่านนะฮะเหมือนทุกท่านสื่อมวลชนหรือหรือทุกทุกคนที่อยู่ในที่นี้เพราะที่ผ่านมา เฉพาะคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ตกงานอยู่ถูกไหมครับนี่คือโจทย์ที่ยากมากเหมือนกัน แต่สิ่งที่แก้ปัญหาได้ผมนำเสนอผ่านศูนย์บริหารจัดการเศรษฐกิจซึ่งเขาเรียกศูนย์สบส ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ผมเสนอโครงการโคเปเมนต์รัฐจ่ายครึ่งหนึ่งช่วยเหลือน้องๆจบใหม่เอกชนผู้ประกอบการจ่ายครึ่งหนึ่งเช่น เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่ สามสี่ แสนคนเราต้องเอาน้องๆเหล่านี้เข้าสู่ระบบการจ้างงานเพื่อให้เขาแบ่งเบาค่าใช้จ่ายคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมครับแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นชมแล้วก็ปลื้มใจที่ลูกได้ทำงาน